สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ซี ศิวัฒน์อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์บอลเชิญยิ้ม หลังปล่อยโฮหน้าโลงศพก่อนเผาร่างไร้ลมหายใจโรเบิร์ตสายควัน เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เศร้าโศกของวงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้ม ได้แจ้งข่าวร้ายถึงโรเบิร์ตสายควัน ดาวตลกชื่อดังที่ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย ห้าสิบสี่ ปี โดยทางด้านบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ภาพคู่กับโรเบิร์ต พร้อมกับข้อความว่าหลับให้สบายนะพี่ โดยกำหนดงานโรเบิร์ตนั้นคือวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สวดพระอภิธรรมศพเวลา สิบเก้า นาฬิกาวัดสุทธิสะอาด นิมิตใหม่ สามสิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร และล่าสุดนั้น ซี ศิวัฒน์อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์บอลเชิญยิ้ม หลังปล่อยโฮหน้าโลงศพก่อนเผาร่างไร้ลมหายใจโรเบิร์ตสายควัน โดยซี ศิวัฒน์ก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า พี่เบิร์ดกลับสวรรค์อย่างสวยงามที่สุดแล้วครับพี่ เราก็ดำเนินชีวิตกันต่อ สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม สร้างบุญกันต่อไปนะพี่ สู้ๆนะครับ โจ๊กเกอร์แฟมิลี่นั่นเองค่ะ